สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเรามาดูแนวทางการเล่น Zanis ในตำแหน่ง offlane กันบ้างนะครับว่าตัวมันเนี่ยเล่นได้จริงไหมและผมจะมีวิธีการออกของรวมทั้งวิธีการเดินเกมยังไง ไปดูได้ในคลิปนี้เลยนะครับ นี่ก็คือประวัติที่ผมเล่น Zanis ทั้งหมดนะครับผมที่ผมทำการวิจัยดูนะว่าตัวมันเนี่ยสามารถเล่นได้จริงไหมนะครับก่อนเราจะไปดูในเกมเดี๋ยวเรามาดูหน้า draft ฮีโร่กันก่อนนะครับผมเกมนี้เนี่ยฝั่งตรงข้ามจะเป็นซิฟแวนแล้วก็ลูเมียนะจังหวะนี้ผมก็เลยตัดสินใจเอา Zanis มา offlane นะครับอย่างแรกก็คือผมจะหา creep ด้วยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเนี่ยไม่ใช่ว่าผมต้องการคลิป Zanis off อย่างเดียวนะคือต้องขอบอกไว้ก่อนว่า Zanis off เนี่ยมันสามารถเล่นได้จริงๆนะครับผม Zanis off Zanis ป่าแล้วก็ Zanis roaming นะครับ3ตำแหน่งนี้ Zanis สามารถเล่นได้นะใครที่ติดตามผมแล้วดูผมตอนที่ผมเนี่ยเก็บกอเลียสนะครับเราจะเห็นว่าใน rank กอเลียสหรือว่า rank 100ดาวบวกๆเนี่ย Zanis off Zanis ป่าแล้วก็ Zanis roam เนี่ยเราจะเห็นกันบ่อยนะครับวันนี้ผมก็เลยตัดสินใจมาทำคลิป Zanis offlane กันบ้างนะครับผมส่วนคลิปหน้าๆเนี่ยผมจะเอาคลิป Zanis roam มาให้ดูกันบ้างนะครับสำหรับใครที่อยากดูคลิป Zanis roam ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมกดไลค์ให้ผมด้วยนะมาครับเกมนี้เนี่ยเราเจอกับฟอเรนติโนนะจริงๆ Zanis เนี่ยสู้กับฟอเรนติโนเนี่ยยากนะครับผมถ้าเรารู้ว่าตัวเราเนี่ยสู้กับฟอเรนไม่ได้เราก็ต้องเปลี่ยนวิธีการเล่นนะครับผมก็คือเราก็อาจจะไปโฟกัสตัวอื่นแทนที่ไม่ใช่ฟอเรนติโนเนาะเกมนี้ก็เจอฟอเรนติโนโล่ทองนะครับก็น่าจะลำเป็นนะถึงแม้ว่า Zanis เนี่ยจะไม่ค่อยชอบฟอเรนนะครับแต่ฟอเรนก็จะไม่ค่อยชอบ Zanis เหมือนกันนะเพราะว่า ulti Zanis เนี่ยมันแรงนะครับถ้าฟอเรนเข้าจังหวะพลาดหรือว่า เลือดไม่เยอะไม่มีเลือดเนี่ยก็โดน Zanis สับแป๊บเดียวตายแล้วก็อาจจะไม่ได้ลำนะครับมาครับผมเดี๋ยวเรามาดูการเดินเกมกันบ้างนะครับ Zanis offlane ชนฟอเรนติโนเนาะ นี่ก็คือเซตไอเทมพลังแฝงที่ผมใช้สำหรับเกมนี้นะต้องขอบอกไว้ก่อนว่าผมเนี่ยใช้ไอเทมไม่เหมือนกันนะครับแต่ละเกมของ Zanis เนาะอยู่ที่ว่าเราเจอตัวอะไรนะครับผมอย่างเกมนี้เนี่ยเราเจอฟอเรนติโนเนาะถ้าเราเจอฟอเรนติโนผมก็จะออกเป็น damage มาก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเราออกของถึกเนี่ยก็สู้ฟอเรนไม่ได้อยู่แล้วนะครับผมก็จะออก damage มาแล้วก็รีบ burst ฟอเรนให้ตายนะมาครับเดี๋ยวเรามาดูในเกมกันก่อนนะจังหวะนี้เนี่ยฟอเรนเข้ามาเช็คพุ่มเนาะแล้วก็อัพ skill 2มาตีก่อนนะครับเลเวล1เนี่ยผมจะอัพ skill 2นะแล้วก็อัพ skill 1แล้วก็เราจะอัพ skill 2นำนะครับ ตอนนี้เลเวล1เนี่ยเราสามารถสู้ฟอเรนได้เนาะพอเรารู้ว่าเราสู้ได้เราก็จะตี creep ไปด้วยตีคนไปด้วยนะครับพอเราเลเวล2ก่อนเรามี skill เยอะกว่านะครับเราก็เข้าไปตีเลยนะ จังหวะนี้ก็ตีไปนะครับผม Zanis เขาฝืนลำเนาะแล้วก็ flicker หนีแล้วก็ flicker ตามนะครับแต่จังหวะนี้จะเห็นว่าหยานเนี่ยเขาเริ่ม buff ฟ้าเนาะแล้วก็มาช่วยฟอร์เรนนะครับก็ทำให้เราเนี่ยตายไปเนาะแต่ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับผมเราได้ first blood นะพอเราเกิดแล้วเราก็เหมือนเดิมครับมาเลนก่อนเนาะเกมนี้เนี่ยผมจะออกเป็นรองเท้าลด cooldown นะครับเราอยากได้ลด cooldown เนาะจริงๆออกรองเท้าเกาะก็ได้นะครับแต่จะเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ย CC เยอะนะครับออกรองเท้าเกาะมาก็โดนตัวเวทอยู่ดีนะผมก็เลยตัดสินใจออกเป็นรองเท้าลด cooldown นะครับ จังหวะนี้เราเคลียร์ creep ช้ากว่าเนาะ จะเห็นว่าฟอร์เรนเนี่ยตีมังกรอยู่นะครับแล้วป่าเรามาเติมนะผมก็เลยพยายามกดดันนะครับ จังหวะนี้ก็ตีไปเลยนะครับ พอป่าเรามาเราก็กดดันฟอร์เรนได้เนาะพอฟอร์เรนเข้าป้อมเนี่ยเราก็รีบตี creep เลยนะ จะเห็นว่าผมเนี่ยจะเล่นกับฟอร์เรนจังหวะที่เพื่อนมาเติมนะครับตอนนี้เนาะ เลเวล1เนี่ยเราสู้ได้นะครับแต่หลังเลเวล2ไปเนี่ยเราสู้ยากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ชัวร์เราก็ไม่ควรเล่นเนาะ พอเราเอา creep อะไรเสร็จนะครับผม dark เกิดนะแล้วก็มาช่วยเพื่อนเอา dark ก่อนนะครับ จังหวะนี้ก็ตี dark ไปเนาะ พยายามโฟกัส object ด้วยนะครับผมช่วง2นาทีนะเวลาเราเป็น offlane ครับเคลียร์แล้วก็เติมเนาะ พอเอา dark เสร็จผมก็มาขอแท็กกลางด้วยนะครับ พอแท็กกลางเสร็จก็เอา object เล็กๆน้อยๆนะแล้วก็กลับไปเคลียร์ wave lane ของเรานะครับสำหรับ Zanis เนี่ยข้อเสียหลักๆที่ผมเห็นเลยนะก็จะเป็นตัวมันเนี่ยใช้ mana เยอะมากนะครับจะเห็นว่า mana ผมเนี่ยจะหมดไวมากนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเล่น Zanis เราควรบริหาร mana ด้วยนะครับแต่ผมเนี่ยมันชินเนาะกับการใช้ skill เคลียร์ creep นะครับข้อดีก็คือเราเคลียร์ creep เร็วแล้วเราก็จะทำอะไรได้เร็วนะแต่ข้อเสียก็คือ mana มันหมดไวนั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็จะเห็นว่าฟอร์เรนเนี่ยเคลียร์กลางแล้วเนาะพอเราเห็นว่าฟอร์เรนเนี่ยอยู่ตรงกลางนะครับเลนล่างไม่มีใครนะแล้วก็เลือกที่จะเคลียร์ creep เร็วไปเลยนะครับจะเห็นว่าผมก็ใช้ skill ไปเลยนะแล้วเราก็กด recovery ตลอดเลยนะครับคือทุกครั้งที่มีเนาะเราก็จะกดไปเลยนะครับตอนนี้จะเห็นว่าผมเนี่ยไม่มี mana เนาะผมเห็นฟอร์เรนอยู่ตรงกลางนะครับเราก็เลยตัดสินใจมาเก็บเลือดหลังป้อมเลยนะเพื่อที่จะเอา mana นะครับแต่จังหวะนี้เนี่ยหยานมานะผมก็เลยลองเล่นดูนะแต่จะเห็นว่าเราเนี่ยไม่ไหวนะครับก็เลยต้อง flick ออกมานะครับระหว่างนี้เราก็รอ creep ชนนะ เลือดเราไม่เต็มนะครับเราก็เก็บลงเก็บเลือดอะไรก็ว่ากันไปเนาะ แล้วก็รอ ulti นะครับ ulti เรา10วิเนาะ ulti หยานเนี่ยประมาณ30วินะครับผมก็จะรอ ulti เราใกล้มีแล้วก็หาจังหวะเล่นนะครับตอนนี้หยานมาแล้วนะครับ ulti เราเหลือประมาณ3วิเราก็เลยกล้าเคลียร์เนาะ เลือดเราก็มีเยอะนะครับ จังหวะนี้เนี่ยเราเคลียร์เสร็จแล้วจะเห็นว่าฟอร์เรนเนี่ยมารับเนาะ พอเราเคลียร์เสร็จเราก็จะวิ่งไปเติมเหมือนเดิมนะครับเคลียร์แล้วก็เติมเคลียร์แล้วก็เติมเนาะ แต่จะเห็นว่าเอเลนดอร์ตายไปแล้วนะครับพอเราเห็นว่าเพื่อนเราตายเนี่ยเราก็ไม่รู้จะทำอะไรนะก็เหมือนเดิมครับตี object เล็กๆน้อยๆไปนะครับแต่ระหว่างที่เราตี object เนี่ยจะเห็นว่าเลกเตอร์เนี่ยดักอยู่นะครับแล้วลูเมียมาเนาะเราก็เลยเข้าไปเล่นนะครับจังหวะนี้ก็ได้ลูเมียมานะครับ พอลูเมียตายไปเราก็มา object ที่เราตีไว้ก่อนนะครับแล้วก็กลับไปเคลียร์เลนเนาะเราจะกด recovery ตลอดนะครับจังหวะนี้ฟอร์เรนหายเราต้องระวังนะ จะเห็นว่าฟอร์เรนเนี่ยลำ creep อยู่นะครับแล้วเอเลนดอร์เนี่ยจะมาถึงแล้วเนาะ พอเราเห็นว่าเอเลนดอร์กำลังมานะครับผมก็เลยพยายามจะแบบหาจังหวะเล่นเนาะแต่ฟอร์เรนเนี่ยไม่สู้นะครับลูเมียเปิด ulti เนาะฟอร์เรนก็อยู่ข้างหน้านะครับเราก็รอ ulti เนาะพอเรามี ulti เราก็เข้าไปกดดันนะครับจังหวะนี้ก็ตีไปนะแล้วก็แทงป้อมให้เพื่อนนะครับ พอเราแทงได้สักประมาณนึงนะเราก็ถอยออกมาเคลียร์ creep นะครับตอนนี้เราก็ตี creep ปกติไปนะครับผมเอเลนดอร์เนี่ยตัดรถถังไปละนะครับแล้วก็เคลียร์ creep ตัวนี้ก่อนเนาะตอนนี้เนี่ย4 นาทีแล้วนะครับผมเราสามารถตีป้อมได้เนาะแต่ผมคิดว่าเอเลนดอร์เนี่ยน่าจะตีป้อมนะครับแล้วถ้าเราดูจาก minimap จะเห็นว่าเลนบนเนี่ยเราแพ้เนาะเราก็เลยเลือกที่จะไปรีนะครับพอเรารีเสร็จเนี่ยเราก็จะไปกันเลนบนก่อนนะ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีโอกาสเอา2ป้อมนะครับจังหวะนี้คลิกซี่เข้าไปตายเนาะตอนนี้เราเห็นแล้วว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่ค่อยมีเลือดนะครับเราก็เลย skill 1ไล่ไปนะพยายามโฟกัสตัวที่สำคัญนะครับจังหวะนี้ผมก็โฟกัสซิปนะพอเราได้ซิปเสร็จแล้วก็กลับมาเคลียร์ creep นะครับสาเหตุที่เราโฟกัสซิปนะครับเพราะว่าถ้าเราโฟกัสหยานเรา ulti ใส่หยานเนี่ยแล้วซิปอมเนี่ยเราก็จะไม่ได้อะไรเลยเนาะเราก็เลยโฟกัสซิปไปเลยนะครับเอาชัวร์ไปเลยนะถ้าเรา ulti ใส่หยานเนี่ยหยานอาจจะ skill 2นี้ได้นะครับพอไม่มีอะไรทำก็เคลียร์ wave ก่อนนะจังหวะเมื่อกี้เราก็ไปกัน buff ให้เพื่อนนะครับ ระหว่างนี้เนี่ยเราว่างๆอยู่เนาะเราก็ พยายามหา creep เล็ก creep น้อยนะครับเพิ่มการเงินนะตอนนี้เนี่ย creep บนยังไม่ดันเนาะ ระหว่างนี้ก็ตี creep เล็ก creep น้อยไปนะครับตอนนี้เราก็จะไปเคลียร์บนเนาะจังหวะนี้จะเห็นว่าแวนเนี่ยโผล่บนนะครับพอเราเห็นว่าแวนโผล่บนเนาะเราก็จะมุดมานะครับพออยู่ในระยะเราก็ skill 1ไล่นะครับผมแล้วก็กด ulti ตีไปนะครับจังหวะนี้แวน flicker นะแต่ก็โดน slow อยู่นะครับ จังหวะนี้เราก็ได้ kill แวนไปเนาะพอ kill แวนเสร็จนะครับเราก็เคลียร์ creep นะ ระหว่างนี้ก็เคลียร์ creep ไปนะครับพอเราเคลียร์ creep จะเห็นว่าไอซิปมานะครับเราก็เลยต้องถอยก่อนเนาะจริงๆมีลูเมียมาด้วยนะครับผมเลยไม่เอาซิปเนาะ แต่ลูเมียเนี่ยโผล่ไปกลางละนะครับเราก็เลยเลือกที่จะรีนะ ไอเทมชิ้นต่อไปเนี่ยเราจะออกเป็นดาบใหม่นะครับอย่างที่ผมบอกไว้ช่วงต้นเกมเนาะเวลาเราเจอฟอร์เรนเนี่ยเราก็จะออกเป็น damage มาก่อนนะครับเราถึงจะสู้มันได้นะตอนนี้พอเรารีเลือดเสร็จเราก็ดูนะครับผมว่าเลนไหนเนี่ยว่างเนาะไม่มีคนไปรับนะครับก็จะเป็นเลนกลางเนาะ ถึงแม้จะมีคิกซี่นะครับแต่ก็ไม่ได้สูงมากนะครับ creep ถ้าเทียบกับเลนล่างเลนบนนะครับผมก็เลยเลือกที่จะมาเคลียร์กลางก่อนนะระหว่างที่เราจะเคลียร์กลางเราก็เจอลูเมียนะครับจังหวะนี้เรามี flicker เนาะเราก็เลยพยายามไล่แล้วก็ ulti ตีไปนะครับ จังหวะนี้ก็ได้ kill ลูเมียมาอีก kill นึงนะครับตอนนี้จะเห็นว่าเลนกลางเนี่ยคนเยอะแล้วเนาะพอเราเห็นว่าเลนกลางคนเยอะนะครับเราก็จะปล่อยกลางแล้วก็ไปรอรับ creep บนนะจังหวะนี้ก็เจอฟอร์เรนนะครับแต่เราไม่มี ulti นะเราก็เลยต้องถอยออกมาก่อนนะครับจังหวะนี้ฟอร์เรนก็ ulti จะเล่นผมนะผมก็เลยพยายามจะหลบดอกครับแล้วก็ ulti สวนไปนะครับ พอเราเห็นว่าฟอร์เรนเนี่ยเลือดเหลือเยอะนะครับผมก็เลยปล่อยแล้วก็ มาเคลียร์ creep ก่อนเนาะจังหวะเมื่อกี้เนี่ยเราควรรอ ulti ฟอร์เรนหมดก่อนเนาะแล้วก็ค่อย ulti นะครับเมื่อกี้ผมรีบไปหน่อยนะ ระหว่างนี้เนี่ย ulti เรา cooldown ใกล้เสร็จแล้วนะครับผมเราก็เลยมาไล่ฟอร์เรนต่อเนาะ จังหวะนี้ก็ไล่ฟอร์เรนไปนะครับแล้วก็ตีไปนะฟอร์เรนติโน่ไม่มี ulti นะครับจังหวะเมื่อกี้เนาะพอเราได้ฟอร์เรนเสร็จแล้วก็มาเคลียร์ creep เหมือนเดิมครับ ตอนนี้ผมก็ได้ดาบใหม่แล้วเนาะพอเราได้ดาบใหม่แล้วไอเทมชิ้นต่อไปเนี่ยเราจะไม่ขึ้นเป็น damage แล้วนะครับผมเราจะขึ้นเป็นของกันเนาะผมก็จะขึ้นเป็นเกราะสะท้อนนะครับไอเทมชิ้นต่อไปเนาะ ตอนนี้เราก็เคลียร์ creep ปกติเลยนะครับ จะสังเกตว่า mana ผมเนี่ยก็ จะไม่เต็มตลอดเวลาเนาะพอเราเคลียร์ creep สูงแล้วนะครับ mana เราใกล้หมดแล้วเราก็กลับไปรีเหมือนเดิมนะครับ ระหว่างที่เรารีเนี่ยเราก็ดู minimap ไปด้วยนะ ว่าเราเนี่ยควรไปเลนไหนนะครับ ตอนนี้เนี่ยเลนบนมันสูงแล้วเนาะเลนล่างก็เหมือนจะสูงแล้วนะครับผมเราก็เลยวิ่งไปรอรับเลนกลางนะ ตอนนี้ก็ดูเกมไปก่อนนะครับ เราควรเล่นยังไงเนาะ ตอนนี้ก็เคลียร์ creep กลางนะครับ แล้วก็รอดูอีกทีว่า creep เลนไหนตกนะครับ จะเห็นว่าเลนบนเนี่ยไม่มีใครไปเคลียร์แล้วเนาะ แล้วก็ปล่อยกลางแล้วก็ไปรอรับ wave บนนะครับ จังหวะที่เราจะเคลียร์ wave เนี่ยเราก็ต้องระวังด้วยนะครับ ถ้าเลือดเราไม่เต็มเนี่ยไม่ควรมาเคลียร์อย่างนี้นะอาจจะโดนปิดได้นะครับ แต่เลือดผมเต็มเนาะผมเลยกล้าเล่นนะครับ พอเราเคลียร์ wave บนเสร็จจะเห็นว่าใน minimap เนี่ยเพื่อนเหมือนจะ fight กันนะเราก็เลยจะรีบวิ่งไปช่วยนะครับ ระหว่างที่เราวิ่งไปก็เจอซิปเนาะเราก็ดู map ให้เพื่อนนะครับ เปิด map ให้เพื่อนเนาะว่าซิปอยู่ตรงไหนนะครับ ตอนนี้ wave creep กลางมาแล้วนะแล้วก็เลือกที่จะเคลียร์กลางก่อนนะครับ สำหรับ patch ใหม่เนี่ย skill ของ Zanis เนี่ยมัน buff นะครับผมทุก skill เนี่ยมันล้าง CC ได้เนาะจังหวะนี้จะเห็นว่าฟอร์เรนเนี่ยโผล่บนครับพอเราเห็นว่าฟอร์เรนโผล่บนเนาะตัวเราเนี่ยของเยอะกว่าเนาะ ผมก็จะหาจังหวะนะครับพยายามรอหลบ ulti นะครับ จังหวะนี้ฟอร์เรนก็ลำเนาะพอฟอร์เรนแปดดอกโดนนะครับเราก็หนีมาก่อนนะครับรอ ulti ฟอร์เรนหมดเนาะ พอ ulti ฟอร์เรนหมดแล้วเราก็เข้าไปตีเลยนะครับจังหวะนี้ก็ตีไปเนาะ จังหวะนี้ก็ได้ kill ฟอร์เรนมานะครับ พอเราเห็นว่าฝั่งตรงข้ามอยู่ตรงกลางเยอะนะเราก็เคลียร์ creep สูงเลยนะครับ พอเราเคลียร์ creep บนเสร็จจะเห็นว่าตรงกลางเนี่ยเพื่อนบวกกันเนาะแล้วก็ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเหลือเลือดนิดเดียวนะครับเราก็จะมาปิด kill เนาะจังหวะนี้ก็ ดู map ไปนะครับเรามี flicker นะเราเลยตามนะครับแล้วก็ flicker ulti ตีไปนะก็ได้ kill หยานมาอีกตัวหนึ่งนะครับ เราจะเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเลือดน้อยเนาะผมก็เลยเลือกที่จะตีป้อมกลางเลยนะครับ จังหวะนี้ผมก็หิวป้อมด้วยนะเราก็เลยตีกลางไปนะครับฝั่งตรงข้ามก็มาลุมเนาะก็ได้ป้อมไปนะครับแต่ก็ตายไปนะจังหวะนี้ก็ถือว่าจะบอกว่าคุ้มก็คุ้มอยู่นะครับผมเราได้บาร์แรกเนาะ ตอนนี้เราก็เกิดแล้วนะครับผมเราก็พยายามไปดูมังกรเนาะแต่แวนเนี่ยเหมือนจะพยายามจะมาเอาเพื่อนเราเนาะเราก็เลยพยายามจะเล่นแวนนะครับแต่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเอามังกรเสร็จเราเลยมาดูแล้วก็เจอพอดีนะครับผมก็เลย ulti แล้วก็ไล่ไปเลยนะ จังหวะนี้ก็โดนซีซีรัวๆนะครับ พยายามกดดันนะครับพอเห็นว่าไม่ไหวเราก็เลือกที่จะถอยก่อนเนาะ ระหว่างที่เราถอยเนี่ยฝั่งตรงข้ามก็ถอยหมดแล้วนะครับผมเราก็เลยเลือกที่จะ buff แดงนะ จะเห็นว่าเพื่อนเราเนี่ยพยายามจะเอาป้อมล่างนะครับ เราก็จะรีบมาช่วยเนาะ ตอนนี้ creep มันยังไม่เข้านะครับเราก็เลยตี creep เล็ก creep น้อยไปก่อนนะครับ แต่เห็นว่า wave creep ล่างเนี่ยยังไม่เข้าเนาะเราก็จะรอ wave creep ล่างเข้าก่อนแล้วก็ไปเล่นกับเพื่อนนะครับ พอเราเห็นว่า creep จะเข้าแล้วเราก็จะมาเล่นกับเพื่อนนะครับแต่จะเห็นว่าเอเลนดอร์เนี่ยไม่มีเลือดนะผมก็เลยเดินเบี่ยงก่อนนะครับแล้วคิกซี่เนี่ยไปโดนลูเมีย ulti นะครับ ก็เลยทำให้ตายไปเนาะพอเราเห็นว่าเพื่อนเราเนี่ยไม่มีเลือดแล้วแล้วก็คิกซี่เราเนี่ยตายไปนะครับเราก็เลยเลือกที่จะถอยก่อนนะ ไปเคลียร์ creep เคลียร์ wave อะไรก่อนนะครับ ตอนนี้เนี่ย mana เราไม่มีละเราก็เลยมาเอา buff ฟ้าเพื่อนนะครับ ระหว่างที่เรา buff ฟ้าเนี่ยใน minimap จะเห็นว่า creep wave บนเนี่ยมันไม่สูงเนาะแล้วก็ตีไปนะครับผม creep เล็ก creep น้อยนะพอเราตี creep เล็ก creep น้อยเสร็จเนี่ยเราก็มาเคลียร์ wave ให้มันสูงนะครับก็คือ wave บนเนาะ ระหว่างนี้เนี่ยเราก็เคลียร์ creep ไปนะครับจะเห็นว่า wave creep ใหม่เนี่ยกำลังจะมาเนาะผมก็เลยเลือกที่จะเคลียร์ wave creep ต่อเลยนะครับ แล้วจะเห็นว่าใน minimap เนี่ยเพื่อนเราเหมือนจะเล่นกันอีกแล้วนะครับผมตรงเลนล่างเนาะคือเพื่อนเราเนี่ยไม่ยอมถอยนะครับคือคนน้อยกว่าเนี่ยอาจจะต้องตั้งรับนะ ไม่ได้แบบไปยืนตรงกลางแม่น้ำนะครับ พอเราเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเอา dark นะครับเราก็เลยจะกดดันเนาะเรียกให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมาเลนบนต่อนะครับ พอเราเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยโผล่ตรงเลนกลางเนาะเราก็เลยเลือกที่จะถอยนะครับแล้วก็ไปรอรับ wave creep กลางต่อนะครับตอนนี้ก็ดู minimap ดีๆนะครับฝั่งตรงข้ามเนี่ยโผล่เลนบนหมดแล้วเนาะพอฝั่งตรงข้ามโผล่เลนบนหมดเราก็เลือกที่จะมาเคลียร์ wave กลางต่อเลยนะครับ อย่าให้ creep ตกนะครับผมเวลา creep ตกแล้วเรา fight แพ้เนี่ยโอกาสที่จะโดนจบป้อมเนี่ยมันค่อนข้างสูงเนาะ ตอนนี้จะเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมี buff ฟ้าเนาะเราก็จะมา buff ฟ้านะครับแล้วก็หยานเนี่ยมานะครับเราก็เลย ulti เล่นไปนะครับตอนนี้เราหิวหยานนะครับเราก็พยายามจะเล่นนะแต่ก็โดนซีซีรัวๆนะครับ จังหวะนี้ก็พยายามหนีนะครับ flicker มานะแต่ก็ไม่รอดอยู่ดีนะครับตอนนี้พอเราดูของแวนเนี่ยแวนเงินเยอะมากนะครับดูดิซอยไวโอแป๊บเดียวตายนะครับก็คือตอนนี้แวนเกิดแล้วนะเราก็ต้องเล่นโฟกัสแวนนะครับผม ตอนนี้ก็เสียหายเยอะเลยนะครับผมฝั่งตรงข้ามได้3 kill แล้วก็ได้ป้อมนะครับตอนนี้ฝั่งตรงข้ามก็ดันมาเรื่อยๆเลยนะครับผมจะเห็นว่าแวนเนี่ยแรงมากเนาะคือแวนเนี่ยเป็น key หลักนะครับตอนนี้เนาะ แล้วซิปเนี่ยก็อม creep มานะครับตอนนี้เราก็เกิดแล้วนะพอเราเกิดแล้วเราก็ดูจังหวะดีๆนะครับผมพยายามโฟกัสแวนนะครับแวนซอยอยู่เนาะแล้วก็วิ่งผ่านตัวอื่นไปเลยนะครับแล้วก็พยายามโฟกัสแวนนะ จังหวะนี้ซิปอมนะครับเรามี skill อะไรเราก็ใส่ไปเลยแล้วก็ตีไปนะครับพอฝั่งตรงข้ามเนี่ยตาย2ตัวเนาะเราก็จะเอาลูเมียต่อนะครับ จังหวะนี้ลูเมียก็ skill ใส่เราเนาะแล้วก็ยานเนี่ยมารับนะครับเราก็จะทำเชิงไปก่อนนะ เหมือนจะไล่นะครับแต่เราก็ไม่ได้ไล่สุดเนาะ คือโดนซีซีหนักมากนะครับตอนนี้จะเห็นว่าลูเมียเนี่ย skill spam รัวๆเลยนะ แล้วก็พยายามกดดันเหมือนเดิมนะครับเพื่อนเรามาแล้วเนาะ แต่จะเห็นว่าลูเมียเนี่ยก็แบบขัดรัวๆเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยคนเราเยอะกว่านะครับผมก็เลยสั่งให้เพื่อนบวกเนาะบวกกับ creep กลาง wave creep เข้านะครับเพื่อจะจบได้เนาะตอนนี้เราก็จะรีบเคลียร์ creep ให้ wave เข้านะครับแต่จะเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมาเนาะเราก็หยาด ulti เราก็เลยเข้าไปเล่นเลยนะครับจังหวะนี้ก็ ulti แล้วก็ตีมั่วๆไปเลยนะ พอเราเห็นว่าแวนกับซิปใกล้เกิดแล้วนะครับผมเราก็ถอยมาก่อนเนาะ เพื่อนเราไม่มีเลือดด้วยนะครับเราก็เลยเลือกที่จะถอยนะแล้วแวนเนี่ยมันพลังเยอะเกินนะครับระหว่างที่เราถอยเนี่ยเราก็มาเอา object เอา buff ก็ว่ากันไปนะครับผมตัดการเงินของฝั่งตรงข้ามเนาะพอเรา buff เสร็จนะครับจะเห็นว่า wave creep บนเนี่ยเยอะนะครับเราก็จะไปเอา wave creep บนเนาะ แต่คิกซี่เนี่ยเคลียร์ไปแล้วนะครับ ระหว่างนี้ก็เหมือนเดิมครับตี creep เล็ก creep น้อยเนาะมันจะทำให้เราเนี่ยรวยขึ้นนะครับพอไม่มีอะไรให้ทำละเราก็รีเลือดก่อนนะ ตอนนี้เราก็รีเลือดเสร็จแล้วนะจะเห็นว่า Dark Slayer เนี่ยจะเกิดอีกประมาณ 20 วินะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องทำ wave ล่างเนาะแต่ระหว่างนี้เนี่ยเอเลนดอร์เหมือนจะไปหาเล่นนะครับผมก็เลยต้องรอซอนเนาะระหว่างนี้ก็ดึงเชิงนะครับแล้วจังหวะนี้ไวโอเนี่ยกลิ้งหน้าเนาะแล้วก็ไปโดนน้ำลายของซิปนะครับแล้วก็ซิป ulti มาเนาะ จังหวะนี้เราก็เลยพยายามจะเอาซิปให้ตายนะครับแต่เห็นว่าไม่ไหวเนาะเราก็เลยต้องถอยออกมาก่อนนะครับ จังหวะเมื่อกี้ไม่รู้ว่าไวโอเนี่ยเขากลิ้งหน้าทำไมนะตอนนี้จะเห็นว่าเงินผมเนี่ยมี 1,600นะครับแล้วฝั่งตรงข้ามดันมานะตอนแรกเราจะออกดาบแดงนะครับแต่จะเห็นว่ามันต้องใช้แล้วนะครับผมเราก็เลยใช้เงินซื้อตายเกิดไปเลยนะเพื่อความชัวร์นะครับระหว่างนี้เนี่ยเราก็ต้องโฟกัสเวนนะครับ จังหวะนี้ผมก็พยายามกระโดดเอาแวนเนาะมี skill อะไรก็ใช้ให้หมดนะครับ item เนาะพอเราได้แวนแล้วจะเห็นว่าผมก็จะพยายามไล่ลูเมียต่อนะแต่ลูเมียเนี่ยขัดผมบ่อยมากนะครับ ระหว่างนี้ก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับแต่จะเห็นว่า CC 10 CC ลูเมียเนี่ยมันหนักมากเลยนะครับพอเราเห็นว่า CC ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเยอะมากนะผมก็เลยเลือกที่จะเปลี่ยนรองเท้าเป็นรองเท้า CC ไปเลยนะครับ จังหวะนี้ก็เคลียร์ creep อะไรเสร็จเนาะระหว่างนี้เนี่ยเราไม่มีอะไรให้ทำนะครับแล้วก็มาเอา creep เล็ก creep น้อยเนาะ ตอนนี้พอเรา creep เล็ก creep น้อยเสร็จจะเห็นว่า wave creep กลางเนี่ย มานะครับผมก็เลยตัดสินใจเคลียร์ไปเลยนะ ตอนนี้เนี่ยเราพยายามจะเอา Dark นะครับผมเพื่อนเรากดรวมแล้วเนาะ ระหว่างนี้เราก็จะไปโซนแถว Dark ดูนะครับ ไปพยายามจะไปโซนพุ่มเนาะแต่จังหวะนี้เนี่ยฝั่งตรงข้ามดักอยู่นะครับเราก็เลยต้อง สวนไปเลยนะ จังหวะนี้ก็สับอะไรก็ว่ากันไปนะครับ จังหวะนี้เราก็ตายไปนะครับผมแต่ก็ได้ฝั่งตรงข้ามมา2 kill เนาะแต่เราก็เสีย2 kill นะครับเดี๋ยวเรามาดูจังหวะนี้กันบ้างนะครับผมตอนนี้คิกซี่เนี่ยดักแวนอยู่นะ คิกซี่ skill 2 skill 1 ulti นะครับผมนะและซิปเนี่ยเหมือนจะหิวนะครับจะสังเกตว่าซิปเนี่ยอมแวนกิ้งมาเนาะแล้วเราเนี่ยเกิดพอดีนะครับแล้วก็มารอเล่นกับเพื่อนเลยนะ จังหวะนี้แวนตายเกิดนะครับแล้วก็รอเอาแวนตัวเดียวนะครับก็สับไปเลยนะครับแล้วก็ได้แวนมาเนาะ พอเห็นว่าแวนตายแล้วเราก็พยายามจะไล่ต่อนะครับ จังหวะนี้ฟอร์เรนแปะ ulti นะครับจังหวะนี้ฟอร์เรนเนี่ย หนีเนาะแล้วก็ตามฟอร์เรนต่อนะครับ ulti เรามีแล้วนะครับผมแล้วก็ได้ kill ฟอร์เรนเนาะแล้วเมื่อกี้จะเห็นว่าโรเมียเนี่ยอยู่ข้างๆนะผมก็เลยวิ่งมาดักนะครับ จังหวะนี้ก็โดน CC แล้วก็ล้างไปนะครับก็ตีไปเนาะแล้วก็ได้ลูเมียมานะครับผมแล้วก็หยานเนี่ยล้ำอยู่เนาะ จังหวะนี้ ulti มานะครับผมแล้วก็สับไปนะครับผม จังหวะนี้ก็น่าจะจบได้แล้วนะครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับแนวทางการเล่น Zanis เนาะสำหรับ Zanis เกมนี้ก็จะเป็นกึ่ง tank กึ่ง damage เนาะเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยอาจจะเป็น Zanis roam หรือว่า Zanis สายแทงนะครับผมในตำแหน่ง offlane นะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ